กูกล้าพูดเลยกูว่ากูเป็นคนที่เต่าเหม็นที่สุดในกูตัวกับเต่าไม่เหมือนกัน เต่าของกูนี่คือขมถ้ารูดเต่ามาแล้วมาดมแล้วปิดตาไม่มีใครทายว่าติเต่ากูแน่นอน
มี มีกลิ่นเต่า นี่เหรอวะ คนอื่นอาจจะไม่ได้กลิ่นเรานะ เราได้กลิ่นตัวเองคือความที่ไม่มั่นใจมากที่สุดแล้วกลิ่นตัวกลิ่นปากกูรู้สึกไม่ได้เลย
เคยตรงเนี้ยเป็นวงแล้วเหลืองอะมึงเสื้อขาวอะเห็นชัดมาก
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวขอดูจักรแลมึงหน่อยดิ เฮ้ยขาว
โห เฮ้ยอีผ้าขาว
เอ้ย
เฮ้ยได้
ขา
ขาว
อยู่
ว
เอ้ยขาว
เฮ้ยขาวหมดเลย
ไม่พี่น้ำหอมในร้านใช้อะไรเหรอหอมมาก
หอมปะ
ไหนอันไหน
อันนี้เหรอ
เฮ้ย
ขอดมหน่อยได้ปะ
อะไรอ่ะ อันนั้นอะไร อันนั้นพี่โชว์เฉยๆใช่ไหมคะ หรือซื้อ
เออ กูเป็นคนพาเข้ามานะ แล้วพวกมึงคืออะไรสนุกกันเหมือนอยู่ในสนามเด็กเล่น
ไหนเล่าสิอ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ ตามคำขอทุกคนอยากให้เราทำ vlog ในการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราชีวิตประจำวันของเราก็
พวกเรา
ก็คือไปคือคนขับรถ
คือ พี่ไปจะเป็นเหมือนรถโรงเรียนอะตอนเด็ก ส่วนนี้เขาก็จะมีพ่อมาส่งก่อนใช่ปะที่บ้านเรา เราก็จะมีรถโรงเรียนไปรับ เพื่อที่จะได้อิดไปด้วยกันนี่เราจะไปไหนกันคะ
ไปด้วยกัน
ไปสยามค่ะ
ทำไมงองแงอยากจะไปจังอะ
สยาม เมื่อก่อนอะมึงรู้ป่ะว่ากูกับอีปอะนัดกันที่สยามบ่อยมาก
บ่อยมาก
เอ้ย
เป็นเด็กสยามเต็มตัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มึง เมื่อก่อนกูกับมึงก็นัดกันสยามทำไมมึงไม่พูดถึงหรอ
มันด้วยอ่ะมึงพอใจยัง
เออ
เรื่องจริงก็คือเมื่อก่อนน่ะนัดใครมันก็ต้องนัดที่สยาม
อืมเรื่องจริง
ต้องเป็นสยามฝั่งร้อนมันถึงจะคูล
ถูก
ไปอะ
ไม่ทราบว่าตอนนั้นน่ะที่มึงนัดกันน่ะ มึงแต่งตัวยังไงกันหรอเพราะกูกับยิปซีอ่ะจะมีธีมทุกอาทิตย์จำได้ปะ
อ๋อ กูกับอีฟซีไม่จำเป็นต้องมีธีม เพราะว่าเราเหมือนกันโดยบังเอิญมาตลอด
ก็จริงเนาะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ
แล้วก็
เราถ้าเกิดใครอยากเห็นว่าเราแบบทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะ
ปกติมึงไปสยามอะเมื่อก่อนอะตอนมึงแบบวัยรุ่นอะไร
เออ
มันจะต้องมีเหมือนแบบสิ่งที่แบบเป็นรูทีนที่ทำซ้ำๆมึงทำอะไร
กูไปนั่งดูผู้ชายในเชสกิล
มึงนี่แรดแต่เด็กอะ
กูกินชานม กินนม
เฮ้ยเหมือนกันเราต้องกินชาน
ต้องกินนม ต้องกินชานม
ม
กูกินมิลพลัส
ของกูคือเนิร์ดมากคือกูเรียนเสร็จก็คือหาที่นั่งอ่านหนังสือและทำการบ้าน
มิสเตอร์เฟสเออ เออ
แล้วส่วนใหญ่ก็คือนั่งมิวพลัส
เออ
มึงมีสมาธิในการนั่งมิลพลัสหรอ
คนเยอะแต่สัตว์
ไฮไลท์กูคือ กูชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวดูดีกับขนมเขียวเว้ย
เออ
เออ
มึงว่าเดี๋ยวเนี้ยเขายังมีตู้สติกเกอร์ปะวะ
ไม่มีมึงหาไม่ได้แล้วปะวะ
หรอ มึงอีกอันหนึ่งที่กูนึกขึ้นมาได้อะอายจังเลยอะเวลาที่สยามร้อนอะแล้วเดินไปมาบุญครองมันจะต้องผ่านตึกเหี้ย
อืม โบนันซ่า
โบนันซ่า
แล้วมันจะมีมุมเล็ก
ลองเดินไปกันปะ
ๆ ที่กูชอบแอบไปต่อผม
หมูก็เหมือนกัน
แล้วกูก็ไปนั่งแล้วก็เหมือนแบบกูก็แบบต่อผ
ต่อผ
มออกมาผมยาวพี่ปายผู้สวยเป๊ะตลอดเวลาของกลุ่มเรานะคะ
ม
ใครจะรู้ว่ารถนางเป็นแบบนี้ เอาจริง ๆ กูคิดมาตลอดว่าปายต้องเป็นคนที่เรียบร้อยสัสๆคือเป็นแบบเนียบเป๊ะมึงเข้าใจปะ
เออ
รถกูเป็นเรียบร้อยไปเลย มึงคิดว่านี่คือสิ่งจำเป็นปะ
มึงเพิ่งไปถ่ายรายการมา ก่อนหน้านี้มันมีเป็นสิบชุดเลยเว้ย
อ๋อ กูลือรถมึงได้ปะ
ได้ แต่มึงกูอายเขาบางทีกูก็อายเขา
เฮ้ย ครัวซองครัวซอง
ขนมปัง
มันเป็นคนติดโคซองจริง
กูส่งแอลมอนด์เมื่อเช้ากูไปตีกอล์ฟไง
ๆเว้ย
กูก็จะเป็นจะต้องมีของพกติดไว้กิน
มึงคนเฮียอะไรแชมพูในรถ
คนหมด
มึงเผื่อสระผมเหรอ แล้วทำไมต้องไซส์ใหญ่ขนาดนี้
กูเพิ่งซื้อ
มันมีไซส์พกพา มึงรู้จักไหม traveler size
มึงดู เดี๋ยวนี้มันเห็นพวกเราใช้น้ำมันมันก็เลยอยากจะใช้บ้างเว้ย
โซลัวไง
อี กูไม่เอา กูไม่ใช่สายน้ำมันมึง เพราะว่ากูไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะเหนอะกล่องใหญ่กว่ากูอีก
ผิวมันจะได้ดีไง
เฮ้ยมึงเฮียกูลืมเอาแมสมา
กูมี
มึงมีแมสปะ
ไหนอะ
กูมีทุกอย่างอีฟมันอยู่ในนี้
ยืมมาหนึ่งนะ
เออ
พวกเราชอบลืมแมสแล้วก็ยืมจากมันอะ
มันมีเยอะมาก
นอกใจจากแมส Ano ของกูเหรอ
ไม่ไม่ไม่เพราะแมส Ano คืออันที่ใช้บ่อยจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ นี่นี่ก็แมส Ano อีกนะคะเป็นไง
yeah
tie-in tie-in
อีเนะมึงมึงดูมันพก
มึง
มึงพกที่ทาเต่าไว้ในรถเหรอ
กูพก เอาเป็นว่ากูรู้สึกไม่มั่นใจ เวลาที่ไม่ได้ใช้พวกแบบ deodorant อะไรพวกเนี้ย
มึงอย่าเพิ่งหัวเราะมัน กูให้ดูอะไรเนาะ
อะไร
กูว่ามึงต้องมีเหี้ยจริงๆแล้วมันหัวเราะกู
ขำอ่ะ
กูก็มี
เห็นไหมเฮ้ยมึงใช้เหมือนกูเลยเหรอ
ใช่ คือกูขอเล่าก่อน กูกล้าพูดเลยกูว่ากูเป็นคนที่เต่าเหม็นที่สุดในกลุ่ม
กูเป็นคนเต่าเหม็นน้อยที่สุดในกลุ่ม อันนี้กูมั่นใจ
อ่ะกูเป็นคนตอบเหม็นที่สองในกลุ่มก็ได้
อันนี้ มึงว่ามึงเป็นคนมีกลิ่นเต่าปะ
กูเป็นคนมีกลิ่นตัว
ตัวกับเต่าไม่เหมือนกัน เต่าของกูนี่คือขม
มี มีกลิ่นเต่า
เป็นกลิ่นแกงกะหรี่เป็น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูใช่
แต่กูอะเป็นคนมีกลิ่นเต่าเหมือนกันในวันที่เหงื่อออก
ของกูเนี่ยคือจะเป็นเหมือนแบบนี่ผู้ชายแน่ๆแหละถ้ารูดเต่ามาแล้วมาดมแล้วปิดตาไม่มีใครทายว่าติเต่ากูแน่นอน
นี่เหรอวะ
เหี้ยวันนี้มึงทายัง
ทาแล้วที่กูต้องพกก็เพราะว่าในระหว่างวันอะกูอะแบบเหมือนต้องล้างเต่าครึ่งเบรกอะ
เออ เข้าใจกูใช้
กูกำลังจะบอกว่าวันเนี้ยกูยืมมึงเลยเพราะว่ากูยังไม่ได้ทามา
อันเนี้ยเดี๋ยวให้เปิดเพราะว่า เออแล้วมันไม่
เออมันเหมือนเวลามึงทาโลชั่น
ใช่
ใช่เป็นอะไรที่เพื่อนยืมกันได้หนึ่งแล้วสองไม่หมักหมมสามเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เติมระหว่างวันใช่ปะ
อะ ปลายมึงไม่ถือใช่ปะถ้าเกิดกูจะใช้ที่ทาเต่า
ไม่ถือได้ใช้เลย
เฮ้ยมึงทายอ่ะทำไมมันรูดได้เยฟ
ไม่แต่หลักการจริง ๆอ่ะมันไม่มีความจำเป็นที่มือเราจะต้องเลอะเลยเนะมึงรู้ใช่ปะบีบออกมาแล้วก็ทาอย่างนี้ได้เลย
อันนี้คือหลักการที่อาจจะถูกต้อง เพราะเขาคิดมาแล้วว่าเขาจะเป็นพลาสติกที่บีบแล้วทาได้เลย และไม่หมักหมมเพราะมันเป็นหัวพลาสติกที่เช็ดได้สังเกตป่ะถ้าเป็นหัว
ใช่ ถูกต้องได้
roll on อะมึง roll ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมึงเติมระหว่างวันกลิ่นเต่ามึงได้ roll กลับเข้าไปในขวดแล้ว
ถ้าวันไหนกูไม่ได้พกออกมา กูแวะเซเว่นซื้อใหม่เลยเว้ย เพราะกูเป็นคนไม่มั่นใจเลย ถ้ามันไม่มี บอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ที่มันเป็นที่มีแอลกอฮอล์อะมีสิทธิ์ที่จะทำให้มันดำได้นะ เหตุผลเพราะแอลกอฮอล์มันทำให้ผิวเราคล้ำอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยพอมันเป็นเซรั่มแล้วมันแห้งเลยสำหรับกูกูรู้สึกว่ากูชอบมาก
อืม
ระหว่างวันสิ่งที่กูทำคือถ้ากูรู้สึกว่ามันมีกลิ่นกูเช็ดเลย เช็ดเสร็จปุ๊บแล้วจะเอาพวกเนี้ยทา
ค่ะสิ่งหนึ่งเลยที่เนรู้สึกคือ พอเป็นตัวเซรั่มอ่ะมันเหมือน two in one อ่ะมันทั้งบำรุงแล้วก็แห้งด้วยมึงรู้ป่ะคนกลิ่นเต่าเยอะกลิ่นเต่าน้อยจริง
แล้วปกป้องอืม
ๆ มันอยู่ที่ว่าเหงื่อ ที่เขาว่าฉีดโบท็อกซ์แล้วไม่มีกลิ่นเต่าอ่ะไม่ใช่ว่าแม่งอีเหี้ยอยู่ดีเต่าหอมนะเว้ยแม่งไปหยุดเหงื่อ ซึ่งบางทีกูก็ไม่แน่ใจว่าหยุดเหงื่อเนี่ยมันดีไม่ดีมึงเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนว่าค่อย
เออใช่
ๆ แบบประยุกต์ในการใช้โรลออนดีกว่า แล้วก็หาโรลออนที่กลิ่นเหมาะสมกับคุณ อย่างไอตัววัสลีนอันเนี้ยเป็นสูตรแรกเลยนะที่ใช้กลูตาคอลลาเจนอย่างสูตรที่เนใช้อะสูตร dry smooth ก็คือชอบมากที่กูซื้อเพราะกลิ่นมันละมุนกลิ่นมัน
สีม่วง
smooth
โอ้หอม
และนางบอกว่า ทำให้ลดการเป็นหนังไก่เพราะกูไม่ได้ทาที่จักรแล
ของกูเหมือนจะเป็นแบบสำหรับใครที่จักระแล้แบบอยากให้มันขาวขึ้นอ่ะ ของกูเป็น renew อะไรสักอย่างเอามาดูดิ bright and renew เห็นปะกูต้าคอลลาเจนคืออะไร คือมันเหมือนแบบเป็นกลูตาไทโอนแน่นอนมันก็คือสารที่ทำให้กระจ่างใสขึ้นอยู่แล้ว
เอาจริงๆพวกมึงต้องใส่ชุดอะไรเดิมๆในการแสดงละครอ่ะ
มึงเกลียดสัส
มันเป็นชุดเดิมๆกูรู้ มึงใส่ซ้ำอย่างเงี้ยทุกวันยังไง บางทีมันยังเป็นฉากเดิม
มึงเอาจริงปะกูมีปัญหานี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก เวลาที่กูจะต้องใส่ชุดที่เพิ่งไปบู๊มา แล้วกลับมาใส่ชุดบู๊มันจะเกิดความไม่มั่นใจ คนอื่นอาจจะไม่ได้กลิ่นเรานะ เราได้กลิ่นตัวเองคือความที่ไม่มั่นใจมากที่สุดแล้ว แล้วกูกังวลเหี้ยๆเวลาที่กูจะต้องแบบเหมือนกอดหรือสัมผัสหรืออะไรอย่างเงี้ยกลิ่นตัวกลิ่นปากกูรู้สึกไม่ได้เลย แล้วกูพกอย่างนี้กับน้ำหอมที่ต้องมีติดตัวของกูเลยคือน้ำหอม อย่างเช่นในรถกู
แล้วเหรอ
มีน้ำหอม กูมีทุกอย่าง
กูกูเชื่อกูเชื่อไปว่ามึงมีทุกอย่าง
จริง ๆ กูมีแบบแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรแบบนี้พกติดตัวเลยเว้ย เพราะกูเป็นคน
เออมึงมีสบู่ไซส์ใหญ่แชมพูไซส์ใหญ่ กูเชื่อว่ามึงมีทุกอย่าง
คือมึงอย่าเอาน้ำหอมมาแทนที่ทาเต่าหรือมึงอย่าเอาที่ทา
เฮ้ย
เฮ้ยมันแยกกัน
เต่าแทนน้ำหอม
มึงว่ามันแยกกันปะ
กูกู
ทุกอย่างมันแยกกัน
กูขอสารภาพเลย คือกูเป็นคนไม่ค่อยมีกลิ่นตัวและกลิ่นเหงื่อ กูสามารถใส่รองเท้า sneaker อะโดยที่ไม่ใส่ถุงเท้าเท้ากูก็ไม่เหม็น
รองเท้าเนี่ย กูไม่ได้เลย กูไม่ได้เลย
อืม
แต่ทีเนี้ยกูมีความชะล่าใจเว้ย ก็คือกูก็เหมือนเมื่อก่อนอะไม่ทาโรลออนเลยพอรู้สึกว่าแบบ
อืม
<laughs> ฉันไม่มีกลิ่นอยู่แล้ว มีช่วงหนึ่งไปงานอีเวนต์ใส่ชุดราตรีจริงจัง แต่งตัวสวยสัตว์หน้าเต็มผมเต็ม ช่วงนั้นอะเสือกเป็นช่วงน่าจะใกล้ประจำเดือนมา ซึ่งกูเพิ่งมา realize ว่า อ๋อ เวลาผู้หญิงมันกำลังจะประจำเดือนมา มันจะมีการผลิตฮอร์โมนหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้มึงสมมติเมื่อก่อนมึงไม่ค่อยมีกลิ่นตัว
อ่ะ นึกออก
แต่ช่วงนั้นมึงอาจจะมี แล้ววันนั้นกูเสือกมี
จริงมึง
มันเริ่มเปียกแล้วเธอกูก็แบบเชี่ยทำไมมันมีกลิ่นวะแล้วกู
แล้วกลิ่นของมึงเป็นยังไงหรอเปรี้ยวๆหรือขม
เออ กูอยากรู้อ่ะของกูอะเปรี้ยว
กูรู้สึกแค่มันเหม็นน่ะ แล้วทีนี้กูก็ panic สิ เพราะว่าหนึ่งคือมันทำลายความมั่นใจกูด้วย เหมือนต้องขึ้นเวทีอ่ะ มึงเข้าใจปะแล้วใครจะมาอยู่ใกล้ๆมึง
ๆแล้วแล้วแล้วชุดเปียกปะชุดแบบที่ใส่
เปียก แต่นอกจากนั้นคือกูต้องพยายามกลบเกลื่อนกลิ่นกูก่อน กูก็เลยเข้าห้องน้ำเอาทิชชู่ในห้องน้ำอ่ะ
แล้วมึงทำ
เออ
ดึงดึงดึงออกมาแล้วก็เอาน้ำเออชุบน้ำแล้วก็เช็ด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 
ชุบน้ำ
แต่มันก็
มึงมันไม่หายนะเว้ย
มึงรู้ว่ามันออกมาอีกมีอีกวิธีหนึ่งนะสำหรับคนที่รู้สึกเหมือนแบบเหงื่อเยอะอะเนจะใส่เสื้ออย่างเงี้ยแล้วกลิ่นจักรแลจะไม่ค่อยติดเสื้อเลยเพราะแน่นอนมึงจักรแลไม่โดนไม่แนบไงแต่ถ้าใส่แบบยิบอย่างเงี้ย
มันไม่หาย อ๋อเฮ้ยแบบเราอะเราเคยตรงเนี้ยเป็นวงแล้วเหลืองอะมึงเสื้อขาวอะเห็นชัดมาก
โอ้ทิ้งเลยนะเว้ย ถ้ามันเป็นแบบนั้นทำความสะอาดไม่ได้นะ ไม่ออก มันคือแอลกอฮอล์มึงรู้ปะ
จริง เฮ้ยเดี๋ยวขอดูจักรแลมึงหน่อยดิ เฮ้ยขาวขอดูพี่ยิปหน่อยดิ
โห
เฮ้ยผ้าขาว
เอ้ยข
เฮ้ยได้
ขา
าว
อยู่
วขอดูขอดูหน่อย
เอ้ยขาว
เฮ้ยขาวหมดเลย
เออใช่ใช่เพราะว่าพวกเราเป็นคนไม่ได้ใช้อะไรที่แบบทำให้ดำอะ
ภูมิใจ
โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เพราะตอนนี้พี่เนขอพักมือแบบนึงไป
ไปเที่ยวกันก่อน เจอกันสยาม บาย
มึงเกลียดอะช่วงเวลาเนี้ย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะฝนตกแบบเนี้ยมันจะทำให้จักยิ่งแบบเปียกอะ
แต่ตอนนี้จักกูแห้งนะขอโทษที
เอาแบบ
นี่จะพากูไปไหนเน ย
ไม่รู้เดินเล่นก่อน
คนเราอนุญาตให้กินชานมอาทิตย์ละกี่แก้วคะ
ถ้าเราจะกินหนอ เรากินเราคงกินอาทิตย์ละแก้วเดียว
และหมดแก้วไหมคะ
หมดได้ค่ะ
แต่อาทิตย์ละแก้วไง
แต่ต้องเลือกยี่ห้อที่อร่อยที่สุด
ร้านนี้สวยนะ
มันจะได้คุ้ม
คุ้มกับอะไรคะ
แคลอรี่
ขอดูร้านนี้ก่อน
กูรู้ว่ากลิ่นดึงดูดมึงเข้ามา
น้ำหอมอีกแล้ว น้ำหอมอันที่ร้านแตกของมัน
อุ้ย ไม่พี่น้ำหอมในร้านใช้อะไรเหรอหอมมาก
หอมปะ
ไหนอันไหน เฮ้ยโอ้ยร้านน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้เหรอ ขอดมหน่อยได้ปะ
หอมมากอ่ะกลิ่นร้านอ่ะ
มึงไปที่มุมนั้นแล้วนะ Best seller
ใครอยู่ด้วยกัน
เออว่ะ เฮ้ย promise เพื่อนกูเคยใช้แล้วคือหอมมาก
มันไม่เหมือนกับอันอื่นยังไงอะ
ถ้าของเราจะเป็น base น้ำมันมะพร้าวค่ะ แล้วก็กลิ่นจะได้จาก essential oil ที่ทำในประเทศไทย
อะไรนะคะมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
ใช่ค่ะตัวนี้
ตาโตเลยนะเราอะ
ตัวนี้จะมี 8 กลิ่นค่ะ แล้วก็จะมีคอลเลกชัน Thai Gold Collection อีก 2 กลิ่นค่ะ แล้วก็จะมี Eau de Toilette อีก 6 กลิ่น7
มึงมันน่ารักมากเลยอ่ะ คือทุกๆ label นะคะ
ใช่น่ารัก
จริง ๆ มันเหมือนเป็น map ของจังหวัดนั้นๆน่ะ
ที่เขาเอามา
ใช่ เอาจริงๆปะพวกมึงไม่ in trend เลยกูรู้จักแบรนด์นี้มาตั้งนานอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
คือโจโน่เนี่ยเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทย ที่เขาเอาแบบพวกเหมือนน้ำอบหอมของไทยเนี่ยมาปรุงแต่งอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนเป็นเอกลักษณ์ในความเป็นไทย คือทุกกลิ่นน่ะ
เฮ้ยชอบมาก
มันจะ present ได้ถึงแบบ ให้มึงจดจำว่าแบบมึงอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยอ่ะ
ที่กลิ่นแบบกาจะลองอย่างเงี้ย
ใช่
จริง ๆ เพราะว่า Journey to the North เว้ย มันเขียนไว้ตรงนี้
เออ
น่ารักมึงมัน
แรกอย่างเงี้
เป็น
น่ารัก
ยค่ะ
กูเป็น
มาก
ตัวนี้
กู
ขอดมกลิ่นอายความรักแรกของมึงหน่อย
มันเหมือน ไม่ ไม่ มันเหมือนไอ้นี่เลยเว้ยมึง เหมือนเวลามึงกินแชมเปญ sparkling แล้วแบบมีสีชมพู แล้วแบบแบบ sparkling ขึ้นมา คือน่ารัก
เฮ้ยกลิ่นกูชอบ
ถ้าจะเล่าขนาดเนี้ย คนดูจะซื้อแล้วนะ First Love อะ
กูจะซื้อ
4D ส่งเข้าไปค่ะ ปกติอะน้ำหอมมันจะมี perfume มี cologne eau de toilette ไอโคโลนมันก็จะบางที่สุดอะแต่ perfume มันก็จะอยู่ได้นานที่สุด
โคโลนกี่ชั่วโมง
น่าจะไม่นานไม่นานเลยกลิ่นลอย
นี่เราเป็น BA เปล่า
เราอยากลอง
ๆจ้างได้ปะ
แต่มึงก็
แบบสี่ชั่วโมงค่ะ พี่ว่าอันนี้อยู่บนตัวเราแล้วมันเข้ากับเราไหมคะ
ตัวนี้เป็น Unique Natural ค่ะ จะเปลี่ยนตามสภาพผิว
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นคนผิวมันจะส่งกลิ่นออกมาหอมมากเลยค่ะตัวนี้
แต่ถ้าโดนไอทะเลอาจจะเป็นกลิ่นนะ
เดี๋ยวดูอีกสักนิดละกัน แต่อันนี้ค่อนข้างแบบถูกชะตาแล้วมากๆค่ะเฮ้ยแป๊บนึงทำไมอยู่ดีๆกูจะเสียงแล้วอะ
แต่กูเป็นคนชวนเข้ามานะ
มันเป็นกลิ่นของมึงตั้งแต่เมื่อไหร่
มันเป็นกลิ่นของเนทุกอันอะอันที่หอม
promise ที่แปลว่าสัญญาเนี่ยนะคือกลิ่นของมึง
สัญญาว่าไม่ต้องเป็นกลิ่นของเน
ใช่ค่ะ Promise จะเป็นกลิ่นของละอองของส้มโอค่ะ
เฮ้ย มึงอันนี้คือเนะจริง
ก็คือส้มโอ
ใช่ มันคือเนจริงๆ citrus มาก
ๆมันคือเนะ
ๆ ส้มโอ
ถ้าเกิด
ใครที่เป็นผู้หญิงสดใสนะคะ
ได้กลิ่น
มีแต่รอยยิ้ม แนะนำให้ใช้กลิ่น Promise
มันเหมือนอะไรรู้ปะกลิ่นเด็กอนุบาลเล่นสนุกในสนามเด็กเล่น แล้วตอนเนี้ยพี่ๆทุกคนมึงลองซูมพี่เขาดิ
พี่คะหนูไม่เห็นเหมือนเด็กเลยเนาะ
เขายิ้มแบบยิ้มแห้งมาก
ใส่เสื้อการ์ตูนเน็ตเวิร์ก
มึงมึงมึงถ้าเกิดเลือกไม่ได้อะเอาอันนี้เลย ทุกกลิ่น
ๆเฮ้ยน่ารักอ่ะ
มึงอันนี้ดีมาก
มึงอันนี้หอมมาก The Legacy
อะไร
The Legacy
เป็น signature ของเขาหอม
มันมีมิติมากมึงแบบ
กูอะไม่รู้ว่าดอกอะไร แต่กูคิดเหมือนมึงเลยว่ามันต้องเป็นดอกไม้สีขาว
ดอกไม้สีขาว
The Legacy อะค่ะจริงๆแล้วพื้นฐานมันเป็นเอ่อของไม้กฤษณาใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้ว base ของไม้กฤษณาเนี่ยจะมีอยู่ทุกๆกลิ่นในน้ำหอมของเรา
อืม อ๋อ อ๋อฉีดรวมกันได้
เพราะว่า ได้ค่ะได้
ฉันจะเอา Legacy ผสมกับ Promise เพื่อให้เป็นกลิ่นของเนเอง
สนุกกันใหญ่เลยนะ ไหนบอกหิวไงสุดแอบ
กลิ่นพอมิสผสมเลกาซี่นะคะจะออกมาเป็นเราอยากเอา
เฮ้ยหอมมาก
เราแล้วตัว body นี่คือสเปรย์ใส่ตัวเลยถูกไหมคะ
อันนี้เป็น body oil ค่ะ
เฮ้ย oil ยิปซี body oil
มันจะค่อนข้างซึมเร็วค่ะของเรา
เราเอา
มึงต้องใจเย็นๆก่อน
มึงบอกว่ามึงพากูมาสยามเพื่อแบบมาเดินเล่น
เฮ้ยปลายมันแหวะอ่ะปลายทำไมมึงทำแบบ
แต่ว่าแบบ
คือกูแวะแต่กูไม่ได้คือยังไม่ได้ตัดใจอะไรเลย
นี้อ่ะ
มีแต่พวกมึงสนุกกัน
อะไรอ่ะ อันนั้นอะไร อันนั้นพี่โชว์เฉยๆใช่ไหมคะ หรือซื้อ
ซื้อ กูเป็นคนพาเข้ามานะ แล้วพวกมึงคืออะไรสนุกกันเหมือนเรียนกันสนุกเด็กเล่น
มึงเดินแบบห้างที่ไรอ่ะ
โอเคค่ะ
อย่างนี้ทุกที่
ทำอะไรคะ กลับบ้านไปด้วยกันเหรอคะ
อันนี้ของคุณเองค่ะ
ขอบคุณค่ะเพราะว่าพวกหนูซื้อเยอะเหรอหรืออะไร
ค่ะเป็นบริการของเราอยู่แล้วค่ะ
ปกปกติเดินมาส่งเหรอคะ งั้นส่งจุ๊บหน่อยนะ
ขอบคุณที่แวะมา
ขอบคุณค่ะ คือเอาจริงๆ น้ำหอมไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะจ๊ะ
จริงค่ะ หอมมากอยากให้ได้โอมีโอกาสเดินเข้าไป
ไปร้านอื่นได้หรือยัง หรือว่าเงินหมดแล้ว
หิวอ่ะ ไปที่ไหน
เงินหมดแล้วนะไอ้ยิ้มมึงใส่แว่นอย่างนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
เก้าอ่ะ
คอนเซปต์การแต่งตัวของกูวันนี้ก็คือเป็นแบบเป็นเนิร์ดแลนด์เรื่องข้ามถนนไว้ใจพี่ยิปนำไปเลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูบอกว่ากูอยากมา มาซื้อโมโต้แต่ว่าไฟดับเหรอ
ไฟดับ
กินร้านอาหารอินเตอร์แทนนะ โอเคหิวมาก ตอนนี้รู้สึกเหมือนมาเที่ยวเมืองนอกปะ
เหมือนเวลามึงมาเที่ยวฝนตกไงมึงก็ต้องออกอ่ะ
อยู่ญี่ปุ่น อยู่ญี่ปุ่น มึงดูดิเวลากูใส่แว่นอะ
มึงแบบมึง
ตรงนี้ใหญ่แล้วตรงนี้เล็กอะ
มึงรู้ป่าวว่ามึงดูตาบวมเป็นเหมือนหนูแฮมสเตอร์อะ
เหมือนมาก ก็คือเลนส์มึงอะหนาสัส
ใช่
หนามาก
มึงแบบตรงเนี้ยเล็กอะแล้วตอนนี้ก็
เหมือนกระหมับเล็กอะเฮ้ยป้ายมึงใส่อย่างน่ารักเดี๋ยวหันมา มึงเหมือนแฮมสเตอร์ป้าขอดูหน้าตรง
น่ารักน่ารัก
เรากูอะไหนขอลองดูยิบหน่อย
โห มองแค่นี้ยังมึนเลยอ่ะ
อาใส่เข้าไปแล้วหลับตาก่อน
มึงมันเหมือนแว่นขยายเลยอ่ะ โอ้
หันมาดิหันมาดิหลับตา
โห
ยิ้ม ทำไมพวกมึงใส่แว่นน่ารักวะ ไม่แฟร์เลยอะ
โอ้ยมึง
เริ่มแล้วนะ ซุปตำลึง
ต้องชอบกินตำลึงมากแหละ
เพราะว่ามีทั้ง
แกงจืดตำลึงหมูสับ
และ
ผัดตำลึงหมูสับ
ผัดตำลึงหมูสับ
ไอ้เฮียลาบไก่ที่นี่อร่อยมาก ทุกอย่างอร่อยมาก และอาหารอินเตอร์เป็นอาหารที่ กูรู้สึกว่ากูไม่อิ่ม กูได้กินลาบไก่ไปแค่คำเดียวแล้วมันก็หมดแล้วอะ
เดี๋ยวกูสั่งให้ใหม่เลย
ตำลึงอะกูก็ได้กินแค่คำเดียว
อ่ะกูสั่งเพิ่มให้ใหม่นะเดี๋ยวยัง
ขอบคุณ
เออต้องชอบตำลึงจริงๆแหละ
ตักให้เราเหรอ
เออ
ร้านมันเปลี่ยนไปแล้ว วางก็ได้นะถุงไอ้เหี้ยโจโน่ไม่หายหรอก เฮ้ย เอาจริง ๆ การพยายามถ่าย vlog ของพวกเราอะไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่
ให้ช่วยอะไรปะ
เพราะว่าไหนจะฝนตกเหนอะหนะ
ทำไม
ถูก
แต่อย่างหนึ่งที่ไม่เหนอะนะ
คือ
เชอร์กแรไม่ไอ้เหี้ยไม่เหนอะจริง มึง ลองเอามือลูบดิ ลองเอาหน้าแนบดิ ดูของยิบนะ ฝนตกแดดออก เฮ้ย มึงไม่เปียกเล
ไม่เปียกเล ย
ย
แห้งกริบ
ทำได้ไงอ่ะ
แห้งกริบเหมือนกัน บาย อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ใครมีทริคจักรแลแห้งอีกก็แนะนำกันมาได้
ถูกต้องค่ะ
คุณป้ายยาเราเช่นกันปะ
มาไป
ไอ้เหี้ยตอนเด็กๆเดินกันได้ไงวะตั้งแต่สิบโมงถึงทุ่มหนึ่งมึงรู้ป่ะก็อยู่ถึงสี่ทุ่ม
โอ้ไม่ไหวว่ะเหนื่อยแล้วว่ะ
มึงอยู่ถึงสี่ทุ่ม
ใช่
แม่ไม่ตามกลับบ้านเหรอ
แม่นวดรอ แม่รอสยาม แม่ออนมาสยาม
แม่เราไปอ่ะ
แม่ออนรู้ทุกซอยว่ามีอะไรหมด แม่ออนมานั่งรอตรงที่เรียนเลยอะที่ข้างบนอะโรงหนังอะสรุปกูออกนะด้านข้างแม่ก็นั่งไปดิ
เด็กเกเร
หรือบางทีแม่จะโทรมาบอกว่าแม่ไปนวดนะลูก กูพอรู้แม่ไปนวดปุ๊บกูเดินออกมาจากห้อง